สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ตรงนี้ อีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่จะทำการรีโนเวทใหม่นะครับเนื่องจากว่า เจ้าของท่านได้ ทำการขุด ก่อนนั้น นะครับ ได้สามปีนะครับ สามปีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับ ความกว้างของพื้นที่นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณห้า ถึง สี่สิบกว่าเมตรนะครับ ลักษณะที่เจ้าของท่านได้ขุดไว้ก็จะ ขุด ร่องขึ้นสองฝั่งนะครับ เลยทำให้พื้นที่นั้น ค่อนข้างจะแคบนะครับค่อนข้างจะแคบ แล้วก็หลังคันนะครับเล็กมาก นะครับไม่สามารถที่จะเข้า เอารถยนต์ไป ข้างในได้นะครับเราก็เลยมาทำการ รีโนเวทใหม่นะครับ ขยายนะครับขยายหลังคัน เพื่อที่จะให้เข้าได้และก็ เราทางทีมงานได้ออกความคิดเห็นว่าฝั่งนี้นะครับ ถมร่องไป ด้านหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ไว้เฉพาะ ด้านฝั่งโน้นนะครับ ไว้ข้างเดียวนะครับซึ่ง อีกด้านก็จะถม ทั้งหมดนะครับเพราะว่า ให้พื้นที่เกิดประโยชน์ การปลูก ต้นไม้มากที่สุดนะครับ และก็จะทำการขยายร่องฝั่งนู้นนะครับ ให้กว้างนิดหน่อยให้ได้ความลึกนะครับ ความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเมตรนะครับ สี่ห้าร้อยเมตรนะครับความยาว นะครับพื้นที่ประมาณ หกไร่นะครับหกไร่ อ่า เนื่องจากเจ้าของท่านก็ได้ทำขุดทำเกาะ แล้วก็ ขุดสองด้านทีนี้นะครับหลังคันแคบมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ไปชมหลังคันที่ทำไว้นะครับ ซึ่งนะครับ รถไม่สามารถเข้ามาได้เลยนะครับต้อง เดินเข้าอย่างเดียวนะครับนี่นะครับจากแดนรั้วนะครับ จากแดนรั้วมาที่ <laughs> เหลือประมาณน่าจะสองเมตรห้าสิบนะครับ นะครับเจ้าของท่านก็เลยปรึกษาว่าจะทำยังไง ให้เกิดประโยชน์มากสูงสุดนะครับทางเราก็เลยออกความคิดเห็นว่าฝั่งนี้นะครับ ทำการ ถมร่องเลยนะครับ ถมร่องแล้วก็ขยายดินตัดดินลงมานะครับเพื่อให้มัน มันกว้างเลยฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นร่องนะครับ สำหรับสระก็ จะเป็น หัวท้ายนะครับหัวท้าย ด้านท้ายสุดก็จะมี บ่ออีกอยู่ จุดหนึ่งนะครับ หัวท้ายเลยแล้วก็ เชื่อมร่องด้านโน้นเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ลักษณะร่องที่ขุดไว้แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ร่องด้านนี้นะครับหลังคันก็ ไม่กว้างนะครับน่าจะ จาก ขอบบ่อนะครับมาถึงแดนก็น่าจะสามเมตรนะครับก็ ถ้าปลูกไม้ป่าก็น่าจะได้อยู่แถวแถวหนึ่งนะครับ ปลูกตรงกลางเลยคือฝั่งนี้ นะครับไม่ไม่ไม่ต้องเดินนะครับก็จะเป็นร่อง ลักษณะนี้เลยนะครับยาวไปสุด แดน ทางทิศใต้เลยนะครับ เราก็จะมา เปลี่ยนแบบใหม่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะถมร่อง นะครับแล้วก็อาจจะขยายบางส่วน ด้านนี้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ อีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าร่องอยู่สองฝั่งนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์เท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถเข้าออกไม่ได้นะครับการ จะไปท้ายสวนนั้นคงลำบากนะครับ ก็จะทำการแก้ไขรีโนเวทใหม่นะครับ ซึ่งรอติดตามชม ผลงานของเรานะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับสองแปลงนะครับติดกันนะครับ ก็จะทำการ เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ รอติดตามชมผลงานได้นะครับเดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมนะครับ ก็จะ ให้ ชมก่อนนะครับการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ขออนุญาต นะครับ พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ